มามามากินข้าว กินข้าวแลง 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 ปลาทู หน่อไม้นะ พริกปลูกเองนะครับ หน้างอคอหัก ก็คือปลาทู น้ำปูยังเหลือ
จะรีบไปหัน เดินไปมาหาหลังเลย
เผ็ดกำลังดีพริก
อย่างนี้ขึ้น อย่างนี้ เงี้ยขึ้น
นี่ก็กินกับพริกเผา
รู้ว่ารู้ว่าจะไปไหน
กับ พริกสด
เอ๊ะจะเอาไป ว่าเยอะ
แล้วก็หน่อไม้
เดินมันแล้วมันเล่าไปแต่เราไปผมมันยิ่งหนักเลย ผมว่าขายดีกว่า ไม่แก่เลยเรา
อยากกินอะไรก็กิน คนไม่อยากกินก็ต้องกิน
ตกเย็นมาก็หิว
วันนะ
อือหือ ว่าไม่เผ็ดก็สะอึก
เดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าใส่
ไม่ต้องใส่หรอก
อาหารเย็นแค่นี้ก็พอแล้ว อยู่ได้แล้ว
ต้องใส่พริกไหมไม่ต้องใส่หรอก ใส่แค่นี้หรอ
บางวันมีแต่หน่อไม้น้ำพริก ก็กินได้นะครับ
กินได้
น้ำปู
ของดีๆไม่หากันกิน
ว่างๆจะ <coughs> รีวิวการทำงานนะครับ ให้ดูนะครับ ว่าทำงานเกี่ยวกับอะไร มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากด้วย ถ้าติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆจะได้ความรู้เยอะนะ จะไม่เกี่ยวกับกินข้าวนะ ตอนนี้กำลังตัดต่อวิดีโออยู่ เดี๋ยวว่างๆจะเอาลงนะครับ ได้เวลาปล่อยของ
อยู่ในตู้มีนะพี่ก็ไม่เอาจากเรา อยู่ในตู้มี เดี๋ยวลองนี่เอาเบียร์
ปลาทูทอด
ใส่ ใส่ถั่วงอกกินเลย ทำแบบทอดหอยหอยทอด
กิน
ใส่ใส่กรอบเลยน้อยนึง พวกนี้หอย ทำเป็นหอยทอด
เลิกงานมาก็ เข้าครัวกัน
มันง่าย
ตำน้ำพริกน้ำ ปูกัน
เขาบอก เขาบอกเออลุย เขา แต่ว่ามันมันนะเขาเคยเขาแบบเขาเอา
หิวจริงนะครับ กินจริง เลยครับ
เป็นนายชั่วเขาก็เลยผมมั่นใจว่า
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เอาอะไร